ช่วงเซียนพารวย สนับสนุนโดย ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร
กลับเข้าสู่รายการเซียนเกษตรในช่วงสุดท้ายกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรนะครับช่วงเวลานี้บริษัทปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยกำลังเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรไทยทั้งประเทศมาร่วมกันสร้างงานสร้างอาชีพ ด้วยการ เป็นศูนย์จำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรหนึ่งศูนย์หนึ่งตำบลนะครับ ท่านโทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้มีประโยชน์มากมาย วันนี้ท่านฟังไปแล้วชมไปแล้วอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรแต่จดหมายเลขไว้ก่อนดีไหมครับ แล้วถึงเวลาท่านนึกขึ้นได้เออมีญาติพี่น้องเพื่อนพ้องวงวานอยากจะมีงานอยากจะมีอาชีพเสริมหรือที่เขาเปิดร้านจำหน่ายพวกผลิตภัณฑ์เคมีเกษตรหรือผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรอยู่แล้วต้องการจะเอาเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร ไปเป็นหนึ่งในสินค้าในร้านเขารีบโทรเข้ามาครับ เพียงหนึ่งศูนย์หนึ่งตำบลไม่มีการเปิดซ้ำและไม่มีการเปิดซ้อนขึ้นมาดังนั้นแล้วการดูแลพี่น้องเกษตรกรในหนึ่งตำบลเนี่ยนะครับหนึ่งร้านค้าเพียงพอสำหรับเรื่องของการใช้ปุ๋ยในพื้นที่รีบเลยนะครับรวมถึงเวลานี้ท่านใดก็ตามที่ต้องการจะมีอาชีพเรื่องการดูแลร้านค้าปุ๋ยในหนึ่งศูนย์หนึ่งตำบลในจังหวัดของท่านเองโดยไม่ต้องเดินทางออกต่างจังหวัดเนี่ยนะครับท่านสามารถติดต่อกลับเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะหนึ่งจังหวัดเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับหนึ่งจังหวัดหนึ่งท่านที่มีสิทธิ์จะได้เป็นผู้จัดการจังหวัดเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องราวของปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรกำลังแหวกว่ายออกสู่พื้นที่ในแปลงเกษตรทั่วประเทศในทุกพืช รวมถึงเวลานี้บริษัทปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรเกรดพรีเมียม เช่นเช่นเดียวกันกับที่พี่น้องเกษตรกรนำไปใช้ในแปลงเนี่ยนะครับ ขนาดทดลอง ห้ากิโลกรัมเป็นไซส์เล็กครับเพื่อนำให้พี่น้องเกษตรกรที่ต้องการจะทดสอบทดลองเอาไปใช้ดูก่อนว่าผลของการใช้งานดีเพียงใดแล้วค่อยตัดสินใจเอาใส่ในแปลงปลูกแปลงใหญ่หรือจะเป็นพืชไร่ของท่านนี่แหละครับห้ากิโลกรัมท่านใดต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยแบบนี้เช่นร้านต้นไม้เล็กๆหรือร้านค้าเล็กๆที่อาจจะมีกลุ่มคนเมืองที่เขาต้องการปุ๋ยเพียงไม่กี่กิโลกรัมเอาไปใส่พืชเล็กๆในบ้านไม้มงคลไม้กระถางต่างๆเหล่านี้รีบติดต่อเข้ามานะครับหรือไปติดต่อตามร้านร้านค้าที่เป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรทั่วประเทศรวมถึงสหกรณ์การเกษตรอยู่ใกล้บ้านท่านนะครับเดินเข้าไปติดต่อได้เลยนี่คือเรื่องราวของปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรครับวันนี้เวลาของรายการเซียนเกษตรใช้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ผมลุงชัยใส่ใจเกษตรคงต้องนำพารายการจากลากันไป ก็ติดตามได้เป็นประจำแต่อย่าลืมนะครับท่านดูรายการเซียนเกษตรท่านต้องดูให้จบแล้วท่านจะพบกับเรื่องจริง ขอบคุณกับการติดตามรับชมรายการขอทุกท่านมีความสุขโชคดีร่ำรวยและแข็งแรงกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ